โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer TV นั่นเองนะครับ อยู่กับผมเช็คเช่นเคยนะฮะกับเกม Utopia Origin นะฮะ วันนี้เราก็มาทำตามคำสัญญานะครับ เราจะทำตามสัญญาแน่นอนก็คือ เราจะมาจับม้าไฟนะครับ บอกกันมาตั้งหลายคลิปแล้วนะฮะ ตั้งแต่คลิปเริ่มใหม่ๆนู่นนะฮะ นี่ก็มาจับกันให้ดูแล้วนะครับ ก็ส่วนผสมนะครับของ ม้าไฟนะฮะ ก็ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วแหละ คงจับกันไปหมดแล้วมั้งเนี่ยจริง นะฮะ ก็พอดีเพิ่งได้มานะ พวกพริกพวกอะไรพวกนี้นะ ก็เลย ไหนๆก็บอกว่าจะจับแล้วนะ ก็มาจับซะหน่อยนะครับ ม้าไฟก็มาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นที่ เกาะภูเขาไฟนะครับ ชื่อว่า ลาลูอะไรเนี่ยโวคาโนวอลคาโนลาลูวอลคาโนนี่นะฮะ เป็นที่เกิดของม้าไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่จีนเขาคงได้ไปกันหมดแล้วแหละ คงปล่อยให้เราจับไปสบายๆเลยนะฮะ โอเคตอนก่อนอื่นเลยเราก็ต้องใช้อะไรวะ ใช้ไอ้นี่ตีได้เลยเปล่าวะ ใช้ดาบนี่สงสัยจะตายเลยจริงๆ Weapon Damage ฟิกก่อน เฮ้ย แต่มันก็ไม่น่าจะตีน้องเพราะมันเลเวล1ไง มันเสี่ยง <laughs> ไป ใช่ ต้องรอบคอบไงต้อง เนี่ยดูดิ ขนาดนี้แบบขนาดแบบมันเหลือเฟือนะ ยังมีพี่จีนยังวางไอ้ถุงนอนเลยอะ เฮ้ย เราเฮ้ย stun แล้ว stun แล้ว stun แล้ว โอเคนะฮะ แล้วก็เอาเจ้าถุงอาหารอยู่ไหนวะ นี่ถุงอาหารเรามายัดใส่แทนธนูแล้วกัน ออกมากด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ้าว10 อันเอง โอ้ ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับ ทำแค่10 อันเท่านั้นเอง นะฮะ แล้วยังไงอ่ะ ไม่เนี่ยครับอ่านไงครับคุณผู้ชม เดี๋ยว มีไม้สัก10 อันไหม โดนเดี๋ยว ยังไงกันเนี่ย โอ้โห นะเราไม่ได้เตรียมตัวไงนะ เป็นไงล่ะ ยังอยู่ใช่ไหม7 อัน พอไหมเนี่ย อีก2 อัน โคตรเร็วโห ดูคุณผู้ชมดู เวรกรรม จบแล้ว จบแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่เรามาทำอะไรเนี่ยฮะ จริงๆฮะ ผมมาทำอะไร นี่มาทำอะไรเนี่ยฮะ นี่ไงก็คือ ไม่มีความเตรียมพร้อมไง นะไม่มีความเตรียมพร้อมมันจะเป็นอย่างนี้ไงนี่ผมแบบทำให้ดูว่าไม่มีความเตรียมพร้อมจะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนที่เรากลับมาอีกรอบแล้วกัน โอเคครับเรากลับมาอีกครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 10 อันเหมือนเดิมเนาะ โอเค ไม่รู้เหมือนกันเอ้ย9ด้วย9ด้วยเมื่อกี้9ครั้งด้วย เออใช่ใช่เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้น้อง โอเคนะฮะเราจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตืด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  นะไม่มีเอฟเฟกต์ก็ทำเอฟเฟกต์เองก็ได้ด้วย เดี๋ยวความเร็วรู้สึกว่าจะน้อยกว่าหมาป่าที่พี่จับได้นะ เอ้ยเออไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกเอ้ยมันชื่อหมาอะไร มัน คิงวูฟใช่ใช่มัน น้อยกว่านะ ม้าไฟพี่ประมาณ 7,800 ด้วยแต่ มันจะได้น้ำหนักเยอะประมาณ30ใช่ใช่ โอเคเราก็เลือกเป็นม้าไฟแล้วกันนะครับแต่ถ้า คลิปหน้านะครับมีตัวอะไรดีๆหรือว่ามีตัวอะไรที่เราสามารถจับได้เราจะมาจับให้ดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้กันนะฮะมาจับให้ดูเฉยๆนะครับผมก็เคยสัญญากันเอาไว้เนาะก็ทำตามสัญญานะฮะเราจะทำตามสัญญานะแรงลุงตู่ก็ว่า <laughs> โอเคบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ